สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูต้นนี้ครับ โอ้โห ใบสวยมากเป็นไง ต้นนี้นะครับชื่อว่า Silver Cord นะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ใบเล็กๆเลยนะครับ จนใบใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับ สวยนะครับ แต่ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ครับ ใบขอบใบจะเหลืองนิดนึงนะครับ เกิดจากการช้ำน้ำแล้วก็ติดไวรัสนะครับ อันนี้ใบใหม่นะครับ ติดด่างมานิดนึง แต่ก็ทำขาดซะอีก วันนี้จะพามา ตัดขยายพันธุ์กันนะครับ ก็ มาดูด้านล่างกันหน่อยครับ ต้นนี้เป็นไม้เลื้อยไปตามพื้นดินนะครับ นี่ครับ ข้อที่เราจะตัดนะครับ มา ดูตาดูรากกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นตาไหม เดี๋ยวปรับแสงนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือตามันนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเฉียง เฉียงอย่างนี้เพื่อหลบตามันให้ตามัน ปูดขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นใบใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้รากครับ ยาวเฟื้อยแล้วครับ ก็ ข้อดีของไม้เลื้อยดินนะครับ คือรากมันจะดีนะครับ เพราะว่ามันลงดินไป อันนี้ดูข้อต่างๆนะครับ แล้วก็ คือ1ข้อจะมี1ตานะครับ จะมีทุกข้อนะครับ คราวนี้เราตัดไป ก็ คิดว่าจะโชคดีนะครับ ได้ตามาหลายตานะ มาครับ แล้วก็มาเตรียมตัวตัดกันเลยครับ หลังจากที่เราเล็งกันไว้นะครับ ว่าจะตัดเฉียงนะครับ ให้ ได้ตาแล้วก็ได้รากทั้งสองฝั่งนะครับ คือฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวา นะครับ ตอนนี้เราก็มาเล็งให้ดีครับ เอาให้เหมาะ เอาให้เหมาะนะครับ อย่าให้พลาดนะครับ ถ้าพลาดแล้วจะบันเทิงครับ ตอนนี้ เราก็ เตรียมมีดนะครับพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้ดิบดีเลยนะครับ ก็เตรียม เราจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดเฉียงนะครับ เพื่อให้หลบ ตาแล้วก็หลบรากไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ เพื่อให้รากติดขึ้นมา จะได้ แข็งแรงนะครับ ไม้จะได้แข็งแรงนะครับ สามารถออกใบใหม่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ เราจะตัด เอาละครับ เริ่มแล้วครับ การจะลดมีด เอามีดคมๆเลยนะครับ ออกแรงให้มันตัดที่ขาดชึบ ชึบเดียวนะครับ ติดใจนะครับ ไม่เจ็บมากนะครับ ก็ ตัดแล้วก็ ให้เตรียมตัวทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับ หลังตัดแล้วก็มาดูผลงานกันเลยครับ นี่เป็นไง สุดยอดเนี่ยครับ หลบตาไปแล้วก็เฉียงไปรากฝั่งนู้นนะครับ ให้ได้รากทั้งสองฝั่ง ก็ อ้าว ชิบหายแล้ว รากขาดไม่ได้ดูเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ต้นนี้มัน มีรากทั้งสองฝั่งนะครับ ก็รากเยอะน่าจะรอดอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับไป